ไปเลย
จะมาแคสเกม Minecraft นะครับ
บ่เสียสัตว์เกิดยังมาลุยน่ะนะ เนาะ
โอ้ รอกันสักครู่ครับ มา เราก็จะมาดูที่ skin มือกันนะครับ
ไปเลย
ผมจะชอบใช้ skin มือมากเลย เพราะว่าชอบโคตรเลยครับ แล้วก็การเล่นนะครับ
อกหัก
ผมจะเปิด
ดีกว่าตายแน่ บ่เสียชาติเกิด
เนี่ยผมชอบ
มันลงท้ายว่าอกหักดีกว่าตาย
ไปไปเริ่มกันเลย
มันบ่ถูก
ต่อจาก part ที่แล้วครับ ครั้งนี้เราจะมาสอนทำ
เพลง อกหักอกหักดีกว่าบ่ตายเนาะเนาะ
แม่น
ทำ
ซั่นก็อกหักดีกว่าตายก็ได้หั้นนะลงท้าย
เออ
เออเกี่ยวเราจะสอน
แม่นมันบอกว่าเพลงอกหักดีกว่าตาย
เออจะสอนวิธีเผาต้นไม้แบบ
เอออกหักอกหักเลยบอก
เกรียนเกรียน
คนลาวแต่งเนาะ
จะเป็นยังไง
บ่เสียสัตว์
ไปดูกันครับ
ธรรมชาติมัน
ค่ะแบบนี้นะครับ
มันบ่จังซี่เนาะ
แบบนี้
บ่เสียชาติ
ต้องเป็นภาคสองจุดสิบสาม
อกหัก
ก็ได้นะครับ
อกหักดีกว่ารักไม่เป็น
ผมไม่แน่ใจผมไม่มีภาค สองจุดสิบสามจุดศูนย์ นะครับ
อกหักดีกว่าตายก็ได้ง่ายๆเนาะเว้าแบบ
ทำแบบนี้เปิดปุ๊บเอาไฟแช็กมา
อืมเห็นบ่
ม่วน
ใส่ตรงนี้ไป
คนอีสานไผมาก็
เขามักเขาบ่ถิ่มกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
อกหักดีกว่าตาย
เอาใหม่สิ
อันมันว่าหยังก็อกหักดีกว่าเสียชาติเกิด
ผมรู้ทำไมมันไม่ติดท่านเห็นพยากรณ์อากาศนะครับ ฝนมันตกก็เป็นสักอื่นกันนะ
อกหักดีกว่าเสียชาติเกิด
ครับ มาสร้างชื่อก่อนนะครับ รอสักครู่ครับ
ลองม่วนไปเลย ให้เราได้เขาก็เอา
ไม่รู้เป็นอะไรโปรแกรมอยู่มันอาจจะภาพไม่ชัด
เสียงมันม่วน
หรือมันแหลกนะ
ผู้ใดก็หอม
ก็ต้องขออภัยก่อนก็
ลุกเลยบัดนี้มั่วไปเลยบ่ได้ห่างจากกันกองหลายคนเนาะ
มา ไปกันเลย ท่านจะเลือกต้นไม้ต้นไหนครับ ผมเลือก ต้นนี้ครับมันจะได้ลาม
เกิด
สิเกิดมาทำไม
สิเกิดมาอีหยังก็ได้จั่งซี้ตั่ว
อีหยังก็ทำไมมันก็คนละเรื่องเลยคุณบ่เนาะ
สิเกิดมา
เข้าใจว่าทำไมก็บ่ต้องเลย
เฮ้ย
มันเกิดมาอีหยัง
แล้วท่านเปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ ท่านก็ใช้ไฟแช็กนะครับทำเดี๋ยวผม กดไปที่ตรงที่ใกล้ที่สุดปิดครั้งเดียวมันก็จะปิดนะ แล้วถ้าเราจะปิดเราก็ แล้วก็เอา เดี๋ยวหา เปิดใหม่มันก็จะไม่ติดแล้ว ครับผม มาทำลายต้นไม้ก็ สอนแค่นี้ต่อไปเป็นการเล่นนะครับ
เอาสิว่าไปตายดีกว่าก็ได้
เราจะยิงแล้วก็ วันนี้เราก็จะมาทำตามเคยนะครับ คือ ผมเอาฟิตมาก็รู้ใช่ไหมครับฟิชชิ่ง ทุกท่านว่าตายชัวร์นะครับ มีโอกาสตายเต็มร้อย เพราะมันสูงไง โอ้ทำไม ตายชัวร์ตอนนั้นยังตายเลย มาเปิดดูกันตายไหม ตายไม่เหลือนะครับ เงี้ยวตายชัวร์ไม่เหลือ อืม
ทีมไผทีมมันเนาะ
ฮ่าฮ่าตลกจริงๆนะครับทุกท่าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ ก็ พอกันเนาะบ๊าย